Remember Beacon.
จำบีคอนได้ไหม มันรสชาติดีกว่าครับ ภาคแรกนะครับ
Yes, you remember it all.
คุณจำได้หมด โอ้ย ไอ้เลื่อยยนต์ มันยังไม่ตายเหรอ วิ่งเลยครับ โอ้ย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  วิ่ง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  มันมาอีกแล้วโอ้ย
Enough of this shit!
ไม่วิ่งแล้ว รอบนี้ไม่หนีครับปากหัวแม่งนะ
Not this time.
เฮ้ย เอามีดมาด้วย ชอบเลื่อยใช่ไหม ก็เท่ครับ ตัดแม่งเลย
You think this will stop me?
คิดว่าฉันจะหยุดฉันได้เหรอ ไป อ๋อ เราบังคับเองได้ครับ คัด เสร็จ อ๋อ แม่งบ้าไปแล้วครับเซบาสเตียน
Fuck you.
Fuck you เจอตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เจอตัวตู้เซฟครับ หมวยแล้วไง หมวยแล้วไง เหี้ยหนีก่อนเลยมึง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ไอ้เหี้ยให้กูตั้งหลักก่อนดิ ไอ้เวรเอ้ย เฟซมึงก่อนเลยมึง มางี้ สัตว์เร็วซะด้วย อุ้ย สัตว์ เอาระเบิดไป เหี้ยสามหน่อไม่ตายกับมึง โอ้โหไอเวน วิ่งเร็ว มันควรมึงเอาออกมาใช้ให้หมดเลยเฮ้ย เหี้ยเอ้ย
Out of ammo.
ไอ้เหี้ย โอ้โห มึงยังออกไปอีกเหรอ โอ้โห พ่อมึง
I burned you once, and I'll do it again.
โอ้ยเฮียอยู่ตรงนี้ โอ้ยก็ตายละ ตาย โอ้ย
Come on.
เร็ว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  มาด้วยว่ะ เร็ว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  เร็ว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  เฮียละเฮียละ มันต้องมีอีกที่นึงวะ อ๋อนี่ไง เออ ตายไหมไอ้สัตว์ มึง มานี่ ไอเวน
What are you?
คุณเป็นใคร
What else have you got?
อ้าว เจอไมล่าครับ
Myra?